ศูนย์การกำลังสำรองขอบรรยายสรุปหลักสูตรที่เข้ามารับการฝึกศึกษาอบรมในขณะนี้ การศึกษาหลักสูตรนายทหารสัสดีชั้นสูงรุ่นที่ สามสิบหก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้วงระยะเวลาการศึกษาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สิบหก สัปดาห์ จำนวน สี่สิบ นาย ขณะนี้ศึกษาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในระบบแอปพลิเคชัน Zoom ณ ที่พักตามภูมิลำเนา การศึกษาหลักสูตรนายสิบสัสดีชั้นต้นสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้วงระยะเวลาการศึกษาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สิบเก้า สัปดาห์ จำนวน หกสิบ นาย ขณะนี้ศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-learning การฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดน รุ่นที่ ห้าสิบสี่ รุ่นที่ ห้าสิบห้า และรุ่นที่ ห้าสิบหก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักการและเหตุผล กรมการปกครองได้ประกาศคณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนายอำเภอประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องรับสมัครคัดเลือกข้าราชการเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนายอำเภอประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ข้าราชการที่จะได้นำความรู้จากการฝึกอบรมหลักสูตรนายอำเภอไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆเพื่อให้เกิดความรู้ความชำนาญเป็นกำลังคนคุณภาพของกรมการปกครองรองรับการปฏิบัติราชการตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีและมิติงานตามนโยบายของรัฐบาลและมิติงานตามอำนาจหน้าที่ของกรมการปกครองในโครงสร้างหลักสูตรนายอำเภอหมวด ห้า การเสริมสร้างภาวะผู้นำหรือ Leadership ได้กำหนดกิจกรรมการฝึกอบรมผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน สองร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเพื่อให้ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดจนเสริมสร้างการมีภาวะผู้นำการกำหนดทิศทางเป้าหมายวิธีการทำงานให้ทีมปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นเต็มประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของทางราชการผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนายอำเภอจะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอซึ่งจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชาสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอดังนั้นเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการนำหน่วยรวมทั้งปฏิบัติภารกิจการรบเป็นอิสระในสงครามนอกแบบได้ตามความจำเป็นของสถานการณ์ตลอดจนสามารถอำนวยการยุทธการควบคุมทางยุทธวิธีและประสานการปฏิบัติกับฝ่ายทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงจำเป็นต้องได้รับการฝึกอบรมในหลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนดังกล่าว วัตถุประสงค์ มีความรู้ในการปฏิบัติงานทางทหารรวมทั้งงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ระหว่างฝ่ายทหารกับฝ่ายปกครอง เพื่อให้สามารถประสานงานกับฝ่ายทหารได้เป็นอย่างดี เป็นผู้นำหน่วยขนาดเล็กปฏิบัติการรบเป็นอิสระ และเป็นผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความรู้พื้นฐานที่จะศึกษาต่อในหลักสูตร ฝ่ายอำนวยการกองอาสารักษาดินแดน มีสุขภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีวินัยและคุณธรรม พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจ มีความรู้ในการพัฒนาระบบการต่อสู้เบ็ดเสร็จ และการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง คุณสมบัติของผู้เข้ารับการฝึกอบรม เป็นนักศึกษาโรงเรียนนายอำเภอ วิทยาลัยการปกครอง กระทรวงมหาดไทย จำนวน สาม รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อยห้า คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบห้า คน ระยะเวลาการฝึกอบรม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สี่ สัปดาห์ สองร้อยแปดสิบ ชั่วโมง ข้อมูลของผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ ห้าสิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน เป็นชาย เก้าสิบห้า คน เป็นหญิง สิบ คน วุฒิการศึกษา ปริญญาเอก สอง คน ปริญญาโท เจ็ดสิบเก้า คน ปริญญาตรี ยี่สิบสี่ คน ศาสนาพุทธ หนึ่งร้อย คน ศาสนาอิสลาม สาม คน ศาสนาคริสต์ สอง คน ข้อมูลของผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ ห้าสิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน เป็นชาย เก้าสิบสอง คน เป็นหญิง สิบสาม คน วุฒิการศึกษา ปริญญาเอก หนึ่ง คน ปริญญาโท เจ็ดสิบห้า คน ปริญญาตรี ยี่สิบเก้า คน ศาสนาพุทธ หนึ่งร้อยสอง คน ศาสนาอิสลาม สาม คน ข้อมูลของผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ ห้าสิบหก มีดังต่อไปนี้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน เป็นชาย แปดสิบแปด คน เป็นหญิง สิบเจ็ด คน วุฒิการศึกษา ปริญญาเอก หนึ่ง คน ปริญญาโท เจ็ดสิบ คน ปริญญาตรี สามสิบสี่ คน ศาสนาพุทธ หนึ่งร้อย คน ศาสนาอิสลาม ห้า คน การดำเนินการฝึกอบรม กำหนดให้มีการฝึกอบรมภาคทฤษฎีจำนวน สาม สัปดาห์ และการฝึกภาคสนาม หนึ่ง สัปดาห์ โดยได้นำนโยบายเป็นแนวทางในการฝึกอบรม สำหรับหลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ ห้าสิบสี่ รุ่นที่ ห้าสิบห้า และรุ่นที่ ห้าสิบหก ประกอบด้วยวิชาและกิจกรรมในการฝึก ดังนี้ กิจกรรมการรับรายงานตัว พิธีเปิดการฝึกอบรม โดยรองอธิบดีกรมการปกครอง การปฐมนิเทศให้กับผู้เข้ารับการฝึกและพิธีปิดการฝึกอบรม โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนหรือผู้แทน วิชาหลักดังนี้ วิชาฝ่ายอำนวยการ วิชายุทธวิธี วิชาการปฏิบัติการพิเศษ การฝึกภาคสนาม วิชารองดังนี้ วิชาอาวุธศึกษา วิชาแผนที่ วิชาการจัดหน่วยทหารราบ วิชาการติดต่อสื่อสาร วิชาระบบการต่อสู้เบ็ดเสร็จ วิชาการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง การศึกษาภูมิประเทศ วิชาประกอบดังนี้ วิชาเวชกรรมป้องกันและการปฐมพยาบาล วิชาการกำลังสำรองและการสัสดี สถานการณ์ภัยคุกคามต่อความมั่นคง การบรรยายพิเศษจากกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน กฎหมายว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และกฎหมายว่าด้วยการขัดกันด้วยอาวุธ การต่อต้านการก่อการร้าย การปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมเรียกร้อง จริยธรรมผู้นำ การฝึกบุคคลเบื้องต้นตามคู่มือการฝึกพระราชทาน การอบรม กล่าวโดยสรุปในห้วงการฝึกอบรมตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลา ยี่สิบแปด วันในการฝึกอบรม หลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดน ศูนย์การกำลังสำรองโดยครูฝึกได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้และปฏิบัติในเรื่องฝ่ายอำนวยการ การพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง รวมถึงเรื่องอื่นๆ และปลูกฝังให้มีคุณธรรมจริยธรรม ในการปกครอง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีการปกครองกันเองแบ่งความรับผิดชอบตามลำดับการบังคับบัญชา เน้นย้ำให้มีการฝึกการทำงานเป็นทีม ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรม ให้ความร่วมมือในการฝึกอบรมเป็นอย่างดี ทำให้การฝึกอบรมในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ของการฝึกทุกประการ การฝึกทหารใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่สอง หน่วยฝึกทหารใหม่ศูนย์การกำลังสำรอง รับผิดชอบในการดำเนินการฝึกให้กับทหารใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่สอง ห้วงระยะเวลาการฝึกตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามร้อย ชั่วโมง หก สัปดาห์ แบ่งการฝึกออกเป็น สอง หน่วยฝึก ประกอบด้วยหน่วยฝึกทหารใหม่ที่หนึ่ง ศูนย์การกำลังสำรอง และหน่วยฝึกทหารใหม่ที่สอง ศูนย์การกำลังสำรอง ซึ่งในการฝึกทหารใหม่ดังกล่าว จัดกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงศูนย์การกำลังสำรอง ประกอบด้วยผู้ฝึกหน่วยละหนึ่งนาย ผู้ช่วยผู้ฝึกหน่วยละสองนาย ครูฝึกหน่วยละสิบนาย ครูทหารใหม่หน่วยละสิบสองนาย และทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่ที่หนึ่ง ศูนย์การกำลังสำรองจำนวนแปดสิบนาย หน่วยฝึกทหารใหม่ที่สอง ศูนย์การกำลังสำรองจำนวนเจ็ดสิบสามนาย รวมหนึ่งร้อยห้าสิบสามนาย ซึ่งมีภูมิลำเนาทหารรวมทั้งสองหน่วยฝึก แบ่งตามจังหวัด ดังนี้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน ห้าสิบห้า นาย จังหวัดเพชรบุรีจำนวน สามสิบห้า นาย จังหวัดศรีสะเกษจำนวน ยี่สิบสาม นาย จังหวัดอำนาจเจริญจำนวน สี่สิบ นาย ระยะเวลาการรับราชการ หก เดือนจำนวน หนึ่ง นาย หนึ่ง ปีจำนวน ยี่สิบหก นาย สอง ปีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก นาย ประเภทการเข้ารับราชการ ร้องขอเข้ารับราชการทหารจำนวน สิบเอ็ด นาย คัดเลือกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นาย การนับถือศาสนา ศาสนาพุทธจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นาย ศาสนาอิสลามจำนวน สาม นาย ศาสนาคริสต์จำนวน หนึ่ง นาย พื้นที่การฝึก ทำการฝึกณสนามฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่ศูนย์การกำลังสำรอง ค่ายธนรัฐ อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ โรงนอน จัดให้มีระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย สอง เมตร ประมาณ สี่สิบ นายต่อ หนึ่ง โรง ห้องน้ำ ดำเนินการต่อฝักบัวแยกอาบเป็นรายบุคคล และจำกัดการอาบน้ำ ห้องน้ำ กำหนดหมายเลขในการใช้ ไม่ให้ใช้ปะปนร่วมกัน ห้องรับประทานอาหาร จัดให้มีการแยกรับประทานอาหาร หนึ่ง โต๊ะต่อ สอง นาย หรือใช้ฉากกั้น สนามฝึก ใช้พื้นที่บริเวณพื้นที่หน่วยฝึก ใต้ร่มไม้ หรือลานพื้นแข็ง มาตรการการป้องกันโรคลมร้อน จัดเตรียมที่ทำการพยาบาล เจ้าหน้าที่เสนารักษ์ และรถพยาบาล ให้พร้อมต่อการช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยเตรียมมาตรการป้องกันโรคลมร้อน ชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น จัดเตรียมไว้ประจำสนามฝึก เช่นกระบอกฉีดน้ำ กระบอกน้ำประจำตัวทหารใหม่ เครื่องวัดอุณหภูมิ และผ้าขนหนูประจำตัวทหารใหม่เส้นทางการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์จากหน่วยฝึก จะใช้เส้นทางหลักในการเคลื่อนย้าย โดยใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สิบ นาที รวมทั้งได้ทำการ unit school การช่วยเหลือผู้ป่วยโรคลมร้อนให้กับชุดครูและทหารใหม่ มาตรการควบคุม คัดกรอง และป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทหารใหม่ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มทุกนาย โดยได้รับวัคซีนเข็มที่ หนึ่ง เมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับวัคซีนเข็มที่ สอง เมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห่วงการฝึกในสนามฝึกและห้องเรียน โดยแบ่งหมุนเวียนสถานี เพื่อลดการรวมตัวของทหารใหม่ การนั่งรับประทานอาหาร เว้นระยะห่างส่วนบุคคล โดยใช้ถาดหลุม และใช้ช้อนส้อมส่วนตัวในการรับประทานอาหารเว้นระยะห่างในการอาบน้ำ และแบ่งผลัดในการปฏิบัติที่เป็นส่วนรวมทุกครั้ง การติดต่อครอบครัว และการบำรุงขวัญทหารใหม่ระหว่างการฝึก ให้ทหารใหม่ติดต่อญาติ ผู้ปกครอง ทุกวันพุธและวันอาทิตย์ หลังจากว่างเว้นภารกิจ โดยการกำหนดระยะเวลาในการติดต่อและควบคุมโดยครูภายในหมู่ของตนเอง เพื่อคลายความกังวล อีกทั้งยังเป็นขวัญและกำลังใจให้ทหารใหม่ การดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นดำเนินการแสดงตน ยืนยันงดใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น เพื่อรักษาสิทธิ์ เนื่องจากการรับราชการทหารต่างพื้นที่ และอยู่ในห้วงการฝึก โดยดำเนินการยืนยันทางอินเทอร์เน็ต ด้านการส่งเสริมผู้มีปัญหาทางการเรียนรู้ และการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จำนวน สิบสอง นาย การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ระดับมัธยมศึกษาจำนวน สี่ นาย ระดับมัธยมต้นจำนวน สี่สิบห้า นาย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบเจ็ด นาย ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก ทหารใหม่ที่อ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ ให้ดำเนินการสอนทหารใหม่ โดยหน่วยฝึก ได้ดำเนินการในห้วงเวลาการสอนอบรม โดยจัดครูนายสิบและครูทหารใหม่ ทำการสอนให้ทหารใหม่ทุกวัน และส่งเสริมให้ทหารใหม่ เรียนการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน ตั้งแต่ห้วงการฝึกทหารใหม่ ผู้มีค่า บี เอ็ม ไอ เกินมาตรฐาน ดัชนีมวลกายมาตรฐานจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นาย ดัชนีมวลกายเกินมาตรฐานจำนวน หก นาย โรคอ้วนจำนวน หก นาย หน่วยฝึกทหารใหม่ ทำการแบ่งประเภทค่า บี เอ็ม ไอ ออกเป็น สี่ ประเภท คือ มาตรฐาน เกินมาตรฐาน โรคอ้วน โรคอ้วนรุนแรง โดยดำเนินการติดริบบิ้นสีเหลืองหรือเกินมาตรฐาน ที่แขนเสื้อ พร้อมดำเนินการควบคุมปริมาณการรับประทานอาหาร และดำเนินการออกกำลังกายนอกเวลา โดยการควบคุมกำกับดูแลโดยนายสิบพยาบาลของหน่วย ศูนย์การกำลังสำรอง ยังคงยึดมั่นตามนโยบายของกองทัพบก หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน พร้อมที่จะปฏิบัติตามนโยบายที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย และขอจบการนำเสนอการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้